ไม่ไม่ต้องมาเรียงคิวกันและปฏิญาณทุกเช้าให้ประชาชนได้ยินอย่างเงี้ยไม่ต้องครับ
เออเออ
ตำรวจตำรวจอยู่ฝ่ายประชาชนอะไรเงี้ย
ประชาชนเขาเห็น คือประชาชนเขาเห็นอยู่แล้วการเก็บสวยนะฮะแม้กระทั่งด่านจ๊ะเอ๋หรือใดๆก็แล้วแต่เนี่ยมันเห็นมาอย่างยาวนานและมันไม่เคยแก้ให้มันดีขึ้นได้
อืม
อืมอืมอืม
ผมมองจากฐานรากก็คือตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยลำบาก และเงินเดือนน้อย
อืมอืมอืม
มันต้องดูแลตั้งแต่ต้นน้ำ
อืม
คือระบบชั้นผู้น้อยเนี่ยนะฮะต้องได้ถูกดูแล พนักงานสอบสวนเนี่ยเชื่อไหมฮะหนึ่งคดีเนี่ยโอ้ไม่ใช่หนึ่งคดีนะวันหนึ่งสิบคดีแต่ถ้าเจอคดีแชร์ลูกโซ่ผมไปนะฮะเจอหนึ่งต่อร้อยนะครับ
โอ้โห
หนึ่งต่อร้อยนี่คือบาดเจ็บสาหัสเลยนะฮะ กับระบบเนี่ยทำกันแทบจะไม่ไหว
ครับครับ
และสุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันไม่ได้รับการดูแลตั้งแต่ต้นน้ำมันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องเกิดขึ้นคือการหาลำไพ่พิเศษ
อ่า
หาลำไพ่พิเศษคืออะไรทำงานให้นายบ้างนะฮะเห็นคลิปตำรวจที่แบบว่าขอร้อยหนึ่งค่าที่จอดไหม
อืม
อืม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 
นั่นน่ะที่เป็นกระแสอยู่นั่นน่ะ มันก็ต้องเห็นภาพทุเรศทุเรศแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ตลอด
อืม
คือเราก็ไม่อยากโจมตีนะฮะเพราะว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นรากอย่างลึกมาอย่างยาวนานเราจะบอกว่าตำรวจเลวตำรวจรับสวยนู่นนี่นั่นนู่นอันนี้ประชาชนเขาด่ากันมานานอยู่แล้วแต่ถ้าจะคุยกันแบบบูรณาการแล้วให้มันแก้ปัญหาได้ผมว่าควรให้ความ
อืม อืม อืม
ความความใส่ใจอะไปที่ตำรวจชั้นผู้น้อย และก็ ตำรวจชั้นผู้น้อยหรือก็พนักงานสอบสวนเนี่ยเขาเป็นต้นน้ำแห่งความยุติธรรม
อืม
ก็คือเขาเป็นคนทำสำนวน
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะผมว่าอยากให้ตรงนี้มันแข็งแรงเพื่อแข็งแรงแล้วมันจะแข็งแรงทั้งระบบนะฮะผมผมคิดอย่างนี้นะฮะ
อืม ครับ อ้าว
เอาทางผมบ้างไงขอขอระบบตำรวจหน่อยได้ไหม
ไหนไหนบอกไหนบอกว่าแรงใช่ไหม
อันนี้แบบอันนี้แบบแรงๆเลย
เออ
ไหนบอกว่าแรงขอ
ใช่ไหม
ผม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 ขออนุญาตนะศักดิ์ศรีของตำรวจอะ
ขอดูหน่อยดิ
องค์กรนี้อยู่มานาน
อืมอืม
และในรุ่นแรกๆเนี่ยผมรู้ว่าทุกคนมีศักดิ์ศรี
ครับ
แต่สิ่งที่บางท่านบางคนที่ทำเนี่ย
อืมอืมอืม
ผมบอกได้เลยว่าชั้นผู้น้อยซวยสุด
อืมอืม
คนที่เป็นระดับชั้นประทวนเนี่ยซวยสุดๆเพราะว่าแม่งต้องหา เพราะว่าหนึ่งโรงพักกี่กิโลเพื่ออยู่ต่อ
อืมอืมอืม
หนึ่งพื้นที่กองบัญชาการกี่สิบโลเพื่ออยู่ต่อ
อืม
แล้วถ้าเกิดมันมีเรื่องการจ่ายในการอยู่ต่อเพื่อตำแหน่ง
อืม อืม อืม
มันจะเกิดความยุติธรรมกับตำรวจที่แม่งไม่มีตังค์ได้ไงพี่
อืมอืมซื้อตำแหน่งกันได้
แล้วสุดท้ายตำรวจที่แม่งต้องจ่ายค่าตำแหน่ง
อืมอืม
มันต้องไปหาเงินจากไหนอะพี่
อืมอืมอืม
มันก็ต้องไปทำอย่างเงี้ย
ครับ
ไปเรียกเก็บเอ้ยมึงเปิดบอลกูปิดตาข้างหนึ่งไว้
อืมอืมอืม
เท่านี้แต่มันอาจจะไม่ต้องเรียกมันก็มาเคลียร์กันเอง
ครับครับ
จริงไหมพี่นี่คือมันระบบที่มันเน่า แต่สิ่งที่พวกคุณมีมันคือศักดิ์ศรี
อืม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 
แต่ผมบอกได้เลยว่าท่านทุกคนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นจำเลยทั้งหมด
อืมอืมอืม
ท่านทุกคนเป็นจำเลยที่ที่ที่เป็นข้อครหาเนี่ย
อืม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 
มันเป็นส่วนน้อย ดังนั้นท่านต้องลุกขึ้นสู้กับระบบ
หมายถึงว่าคนที่เป็นคนเป็นเป็นน้ำดีอ่ะ
ตำรวจน้ำดีต้องต้องอย่าต้องอย่าเพิกเฉยต่อสิ่งที่มันชั่ว
ต้องลุกขึ้นมา อืมอืมอืม
คือทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากอะไรรู้ไหมมันคือช่องโหว่ทางกฎหมายแล้วแหละ
ครับ
อืม
อืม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 
คือตำรวจที่ใหญ่สุดเงินเดือนประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทเนาะ
อืม
ครับ
แล้วก็รวมๆค่านู่นค่านี่ก็ไม่ถึงแสนประมาณเกือบแสนเนาะ
อืม ก็เกือบเกือบ
อืมอืมอืม
แต่รวยเนาะ
เดือย
เออแต่รวย
รวย
<laughs> รวย
เนาะ
รวย
อย่างอื่นรวยจากอย่างอื่น
เออรวย
ไม่พี่พี่เขามีเยอะแยะนะบ้านหลังใหญ่ด้วยนะ
นะฮะ เออก็ <laughs> ผมผมก็เลยคิดว่าย้อนกลับมามันก็คือที่ที่กฎหมายมันเป็นช่องว่างให้มันโกงกินได้ช่องว่างให้มันไปปรับได้อย่างผับบาร์เนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ในเมืองเนี่ยใจกลางเมืองเนี่ยมีใบอนุญาตกี่ผับ
อ
อืม
ไปืไล่
มอืมอืม
ไล่
ดูเลย
อืมอืมอืม
ตรวจเลยเออ
ไปไล่
อืม
ใช่
ตรวจเลยเกินครึ่งไม่มี
อืมอืม โอ
อืม
แล้วเปิดได้ไง
้ อืมอืมอืม
เออ
เห็นไหม
อืม
จ่ายไง
เห็นไหม
<laughs> จ่ายไง
เห็นไหมครับว่าระบบ
อืม
เหลวแหลกอีกละ ระบบไม่ได้อีกละ
ถูก
ครับ
กฎหมาย
ไม่งั้นเขาจะมีพื้นที่ไอเกรด
ไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกละ
A เกรด B เหรอพี่เออเกรด
อ่า
A เกรด B เกรด C อย่างเงี้ย
เกรดเกรดเอคนก็ตำรวจก็อยากจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อยากเอาย้ายมาอยู่
แล้วเปิดนานหน่อยเ
อ่า
อืม
สียเพิ่มอย่างนี้หรอ
ใช่
แล้วทำไมต้องเสีย
ก็นั่นเอง
อ่าอ่า
ผู้ประกอบการก็ต้องมานั่งแบบทำอะไรเทาๆแบบเนี้ย
อืม
สุดท้ายแล้วคนที่แม่งกลายเป็นเทาจริงๆแม่งคือผู้ประกอบการ
ใช่ผู้ประกอบการ
เพราะ
เพราะ
สนับสนุน
ว่าอะไร
เพราะเพราะผู้ประกอบการก็ต้องจ่ายเพื่อให้กูเปิดได้ยาวขึ้น
เทาๆไง
เพราะว่าถูกบีบถูกบีบให้เข้าให้เข้าสู่ระบบเทา
มันถูกบีบด้วยระบบไง เออมันถูกบีบเข้าสู่ระบบนี้ไง
อ่า
อืม
แค่ต้นทุนค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการก็
เออเออ
มันก็มันก็เหนื่อยแล้ว
แย่มันก็เหนื่อยแล้วต้องมานั่งจ่ายอะไรเทาๆให้กับเจ้าหน้าที่ โอ้กูทำอะไรไม่ไหวละ
จริงจริงจริงแต่อีกเรื่องหนึ่งที่ผมที่ที่ผมแม่ง
ครับ
เกลียดกับเกลียดระบบนี้มากเลย
ฮะฮะ
อืม
เกลียดระบบยุติธรรมหรือระบบที่มันจับแล้วเนี่ย ส่งเข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้วใช่ไหมแต่สุดท้ายแม่งเข้าไปอยู่แบบอู้ฟู่อะ
อ่าเออวี
แต่ผู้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 ที่ดูแล
วี ไอ พี เออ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 
นักโทษก็คืออธิบดี
อ่าเออเออเออ
และคำถามคืออธิบดีแม่งได้เดือนละเท่าไหร่
เออเออเออ
แล้วคุณบอกว่าเขาทำผิดเนี่ยคุณชี้ชัดอยู่แล้วว่ามันมีเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้มีถุงยางอนามัยมีแอร์มีอะไรต่ออะไรอ่ะ
เออ
<laughs> คำถามคือ เรือนจำแม่งมีแอร์เนี่ยแม่งก็พลาดแล้วเรือนจำแม่งมีเครื่องกาน้ำร้อนนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็พลาดแล้ว
ครับ
แล้วคุณแค่ย้ายเหรอ
เออเออหลายคนตั้งคำถามว่าแค่ย้ายแค่นั้นเหรอ
ไม่แม่งแค่นี้มึงย้าย
<laughs>
แล้วที่ประชาชนแม่งทำผิดแบบ ขับรถไม่ใส่หมวกกันน็อกอ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนคุณเดี๋ยวก่อน
อืม
คุณเต้กำลังจะพูดถึง ท่านใหญ่ที่ไม่อาจจะไม่ได้คือท่าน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 ต้องดูแลเรือนจำทั้งหมดหรือว่าเอาเฉพาะเรือนจำนี้
มันต้องทุกทั้งทุกเรือนจำมันเป็นแบบนี้ และคนไทยที่ร้องมาเนี่ยร้องจีนเทาเนี่ยผมถามว่าพอเวลาคนไทยทำอ่ะทำผิดนะแม่งใช้ก้องตีเขาง่องไปกี่คน เขาใช้ไม้ตีนักโทษอ่ะ
ครับ
ตุยไปกี่คนแล้วง่องอ่ะง่องอ่ะเออ
อ่าอ่าอ่า
มันมันมันเป็นความประหลาด
มึง เออแต่คนไทยอ่ะมึงตีเขาแต่พอจีนเทา มึงรับเขาเพราะเขามีตังค์
อ่า และบริการดีเลย
เฮ้ยผมไม่รู้นะผมแค่พูดแต่ผมอยากรู้ว่ามึงจะย้ายไปไหน
<laughs>
ย้ายทำไมความผิดแม่งชัดเจนมึงต้องตั้งข้อกล่าวหา
มันต้องออกไว้
เออ
เอาให้มันเออ
ก่อน อันนี้เห็นด้วย
ออก ออกเสร็จปุ๊บยึดทรัพย์มีทรัพย์เท่าไหร่สืบทรัพย์มาให้หมดแม่งไม่ใช่เดี๋ยวเหมือนบ้านประหลัดอ่ะ
เออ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  เออ
ที่เงินแม่ง เงินหายอ่ะเงินโดนปล้นอ่ะ
เออเงิน
ฮะ
เราดู
เงินเงินเงินค่าแต่งงานใช่ไหม
โอ้โห
แล้วแล้วผู้หญิงสองท่านที่
อืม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 
ไปมีส่วนเกี่ยวข้องที่เป็นคนคนจีนเนาะ
ถ้า
เออ
นางแบบนางแบบ
นางแบบผมตลกมากเลยนะครับทำในข่าวบอกว่าต้องปล่อยตัว
น้ำแบบนะ
ว้าว
เพราะไม่สามารถตั้งข้อกล่าวหาได้เพราะว่าไม่มีหลักฐานเพียงพอตอนนี้ปล่อยกลับจีนไปแล้วนะ
อ๋อ
ผู้หญิงสองคนนี้นี่แหละ
เออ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 
คือพยานสำคัญที่ใครเป็นคนจ้าง
เออเออ เออ
ใช่
แต่ไม่เอาเขาไปสอบปล่อยเขาทิ้งไปแล้วบอกว่าตั้ง
เออเออ เออเออเออ
อืม
ข้อกล่าวหาไม่ได้
อืม
เออเอาว่ะ
ตลกป่ะ
คือคือเรื่องจริงๆนะพี่นะ
เออ
ฮะ
<laughs> มัน
คือคุณเห็นคาตาอยู่แล้วอะนะ
อืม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 
และจริงๆคือตั้งเป็นพยานก่อน
อืมอืม
ครับ
ถูกไหมหรือ
อืมกักไว้ก่อนเลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกักไว้ก่อน
กักไว้ก่อนมึงมึงวีซ่ามึงยังหมดเรื่องมึงมึงยังฟรีวีซ่าอยู่
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ต้องสอบให้เสร็จก่อน
อืม
เพราะว่านี่มันคือความผิดใหญ่หลวงนะ
อืม
ครับ
ตอนคนเราเนี่ยเวลาเดือดร้อนพึ่งใครตำรวจ
อืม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 
ตำรวจจับผู้ร้ายไปไหน
ครับ
เรือนจำ
อืมอืมอืม
แล้วที่พึ่งสุดท้ายของคนแม่งมองว่าเออเรือนจำเนี่ยแม่งคือที่ขังของผู้ต้องหาเนี่ยแม่งต้องมั่นคง
อืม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 
แต่กลับกลายเป็นไม่ใช่มั่นคงมั่งคั่งแล้วอู้ฟู่ด้วย
<laughs>
อู้ฟู่ให้ใครอู้ฟู่ให้กับ
อืมอืมอืม
ผู้คุมเหรอ
คือคือความอู้ฟู่เนี่ยความอู้ฟู่นะมันจะเป็นเหมือน
อืมอืม
สมัยผมก่อนนะแม่พี่กินโน
อ่าเหมือนแชร์ลูกโซ่เลยนะ
สมัยผมแม่ง
<laughs>
อ่า
แค่นวลนางหนึ่งเล่มแม่งผมก็หายากแล้วนะเอาผมเป็นคนเป็นคน
หนังสือหนังสือโป๊
เออเป็นผมผมเป็นคนมีประวัติไง
เออ อ่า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 
ผมอยู่ข้างในผมรู้ไง
อ่าอ่าอ่า
เออแม่งแค่หนังสือแบบหน้าเดียวอ่ะแบบแผ่นเดียวเนี่ยโอ้โหยากมากแล้วแม่งเปิดแล้วเปิดอีกอ่ะ
อ่าอ่าอ่า ครับครับครับ
แต่นี่แม่งเอาผู้หญิงเข้าไปอ่ะพี่ทำได้ไง
อ่า
เรือนกลางเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยเขาเรียกความมั่นคงนะ
มันเข้าไปได้ไง
เข้าไปได้ไง
ไปไปทั้งถุงยาง
โอ้โหเหนื่อยเหนื่อย
อ่าและอีกหลายอย่าง
เหนื่อยเหนื่อยพี่
สุดท้ายผมก็จะกลับมาที่ข้อกฎหมาย
<laughs> ก็ตาย
ข้อกฎหมาย
อีกอยู่ดี ทุกเรื่องคือข้อกฎหมายอยู่ดี
<laughs> ครับผม
อืม
มันเป็นช่องว่างทางกฎหมายเขาเลยทำได้ไง
ใช่เขาไม่กลัว
อืมอืม
คือบ้านเราทำอย่างอิสระเสรี
โทษเขาไม่กลัวโทษ อืม
แล้วก็ทำเป็นขบวนการนะฮะเดี๋ยวผู้ใหญ่คนนั้นช่วยคนนี้คนนี้ช่วยคนนั้น
อืม
เราเห็นมาหลายอย่างแล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับการย้ายเนี่ย
อืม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  ครับครับ
พอเรื่องมันเงียบเดี๋ยวมันก็กลับมาเหมือนเดิม
อืมอืม ครับเอ้า
เราก็เห็นกันหลายอย่าง
หนึ่งนาทีคนละหนึ่งนาทีสุดท้ายตามหัวข้อเลยเจอทุนเทาถ้าเจอในรัฐบาลเนี่ยปัญหาชายแดนจบจริงตามนี้ตามที่เรามีโอ้โหเรียกว่าเหตุและผล
ฮะฮะ
ห้าสิบนาทีที่ผ่านมาใช่หรือไม่เชิญครับ
คือ คือผมไม่อยากจะพูดมันจะจบอะ มันไม่จบอะ
มันไม่จบ
เอาเอาจากใจเลยมันไม่จบ
อ่าฮะอ่าฮะ
และแม้กระทั่งตอนเนี้ย ยิ่งยิ่งยิ่งต้องเติมกระสุนนะ
ครับครับ
ยิ่งหนัก
อ่า
ยิ่งหนักเพราะว่าในทุนทุกในทุนทุกทุกครั้งมีในทุน
แม้ว่าจะเจอก็ตามก็จะไม่จบ
คือผมว่าเจอมันก็แค่หาง
อ่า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 
เจอก็แค่หางทำเป็นปลาหี่
ครับ อืม
ไม่มีหรอกที่จะสาวไปถึงต้นตอจริงๆและแก้ปัญหาได้จริงๆ
ครับ พี่เคนโดครับ
คือจริงๆแล้วเทาเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่เกิดขึ้นจากปัญหาชายแดนและอย่างที่ผมบอกนะครับว่าไอ้ที่อยู่แนวตะเข็บชายแดนเนี่ยนะครับผมขอแก้ปัญหาทีละเปราะ
อืม
เปราะแรกก็คือเรื่องสแกมเมอร์ถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องสแกมเมอร์ได้นะฮะทุนเทาเนี่ยกระทบแน่นอน
ครับ
เพราะเทามันมาจากสแกมเมอร์และสแกมเมอร์เหล่านี้เนี่ยอยู่ติดตะเข็บชายแดนหมดเลย
มาตลอดเลย
มันไม่ได้อยู่ไกลนะครับ สิ่งที่เราแก้ไขได้ง่ายที่สุดณตอนนี้สำหรับคนที่มีอำนาจในประเทศคือตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ต
อืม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  ครับ โอ้
ทำแค่นี้ได้ใจคนทั้งประเทศและแก้ไขปัญหาทุนเทาได้เกินครึ่ง
และและและมีตัวอย่างที่เคยทำแล้วนี่จริงไหม
ฮะ ฮะ
เรามีตัวอย่างที่เคยทำแล้วที่ชเวโกโกะ
ครับ
เรามีตัวอย่างว่าตัดน้ำตัดไฟแล้วมันเป็นไงอ่ะ
ครับครับ อืมอืม
อืม
และทางนู้นน่ะทางประเทศต้นฝั่งฝั่งนู้นน่ะเขาก็ปราบจริงจังอ่ะ
อืม
ครับ
แล้วทำไมฝั่งนี้เราทำไม่ได้
อืมอืมอืม อืม
และอำนาจการตัดน้ำตัดไฟหรือว่าตัดเน็ตเนี่ยมันไม่ต้องไปขอทางนั้นนะ
อืมมันของมันของบ้านเราเออ
เราตัดสินใจของเราเองได้นะ
อธิปไตยอยู่ที่ไทย
อธิปไตยอยู่ที่ไทยเราจะตัดพรุ่งนี้ก็จะตัดได้นะ
อ่าอ่าอ่า ครับผม
ถ้าเราจะทำไงผมถึงบอกถึงความเด็ดขาด
ถ้าถ้าถ้าวันหนึ่งนะถ้าวันหนึ่งนะพี่เคนโดมีอำนาจนะผมเชื่อว่าอำนาจเด็ดขาดเขามีไง
ฮะ
ถ้าเขามีอำนาจนะและสามารถทำได้นะผมเชื่อว่าพี่เคนโด